ดูทั้งหมดนะครับ คือบ้าบอมากอ่ะการเลือกใช้สีต้นไม้นี่คือไม่ธรรมดานะเพื่อนๆว่าไม่ได้นะเนี่ยคุณณัฐวุฒิเนี่ย เลือกใช้สีต้นไม้ได้ถูกได้แม่นได้เป๊ะได้ปังได้ปุริเย่มากนะเนี่ยเพื่อนๆนะครับ สังเกตสีไหม สีโทนเนี่ยขององค์ประกอบเนี่ยนะครับมันเป็นสีที่มีสีแดงสีแดงสดนะครับไหนจะพื้นของ ชินนามอนอีกนะครับแล้วก็ความเป็นบิสกิตที่มันค่อนข้างเข้มอีกนะครับไหนจะพื้นระเบียงอีกเนี่ย ฉะนั้นตัวต้นไม้ที่เขาเลือกมาใช้ประกอบในการทำ background ของตัวพื้นที่เนี่ย ดันเป็นพุ่ม กลมนะครับที่เข้ากับตัวพุ่ม โรงงานสตรอเบอรี่ที่มันกลมแบบนี้เพื่อน คือเลียนฟอร์มมาเลยอ่ะนะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะเลือกสีที่มันสว่าง มันทำให้เมื่อประกบกับธีมที่มันมืดอ่ะแล้วมันสวย มันออร่ามันกระจายอ่ะเพื่อนๆดูสิดูนะดูแสงมานะคือออร่ามามากนะครับเป็นองค์ประกอบที่อยากปรบมือให้ นะครับ องค์ประกอบอย่างนี้สวย นะครับองค์ประกอบอย่างนี้สวยมากเนาะ แล้ว ไม่ค่อยมีใครทำ นี่สนุกกับการเล่นมากเลยนะคุณ ว่าไม่ได้นะตอนแรกที่ผมบอกว่าเฮ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูนะเมืองของคุณณัฐวุฒิเนี่ยนะครับ มีเป็นอีกเมืองนึงที่ดีแล้วเพื่อนๆจะต้องชอบเห็นไหมพอใครได้รอดูแล้วจริงๆเนี่ยจะเจอเห็นองค์ประกอบที่แบบว้าวเยอะมากนะผมไม่ได้พูดอวยสรรพคุณเพื่อที่อยากจะให้เพื่อนๆแบบเอ้ยไอ้นี่พูดเกินไปหรือเปล่าเพื่อนๆดูเองแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าเฮ้ยองค์ประกอบ เขาเรียกว่าอะไร ซุ้มวางดอกวางผลไม้ตลาดวางผลไม่ใช่ตลาดด้วยมันเป็น feel แบบ ถังผลไม้ที่วางเรียงเพื่อเป็นเครื่องราชบรรณาการให้กับ น้องเวลเวต ผมว่ามันฟินมากเลยนะเอาจริงนี่ถ้าเกิดมีต้นไม้หรือว่าไม้เลื้อยหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มความเขียวเข้าไปในพื้นที่มันจะดูฉ่ำ เดี๋ยวคิดก่อน สักอย่างอ่ะ คิดไม่ออกน่าจะเป็นพวก คล้ายๆแนวเถาวัลย์น่ะแต่ว่าตอนนี้พ็อปยังไม่มีก็ปล่อยผ่านแล้วกันตอนนี้กำลังคิดถึงของเล่นของ cover ครับ ถ้ามันมีขึ้นมาในบริเวณเนี่ยหรือว่าใส่ตัว พ็อปหญ้าคุณ พ็อปหญ้า พ็อปนี้ นี่ผมกำลังคิดถึงไอ้ตัวนี้หาก่อนไม่ได้ใช้แน่เลยว่ะ ไอ้ตัวนี้แหละแต่ว่ามันเป็นสีเขียวเข้ม เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับจากนั้นคุณเอามาวางใส่ในองค์ประกอบแถวแถวเนี้ยเนี่ยแถวแถวเนื้อแถวแถวเก้าอี้เนี่ยได้เลยเนี่ย ตึกตึก พบหญ้าแล้วก็เอาเก้าอี้ไปใส่ที่อื่นตรงไหนดี ไม่มีก็ได้ ก็ได้เหรอครับได้ไม่มีก็ได้เชื่อดิเชื่อค่อย นะครับไม่จำเป็นเก้าอี้อยู่หน้าร้านหมดแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย นะครับขอความฉ่ำ ขอความแบบ คือถ้าถังผลไม้อ่ะเพื่อนๆถ้าถังผลไม้มันจะมีความ fresh ใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเราสามารถเสริมความ fresh เข้าไปในพื้นที่ได้เนี่ยนี่องค์ประกอบใกล้กันเนี่ยคุณเก่งนะว่าไม่ได้นะดู stream มาเขาบอกว่า เขาซุ่มดู stream มาประมาณ2เดือนต่อกันนะครับเพราะว่าแล้วก็มาทำเมืองแล้วก็เอา ครั้งแรกที่เอามาให้ดูคือปังแล้วนะแต่รอบนี้มีอะไรที่น่าสนใจขึ้นเนี่ยคุณดู เข้าองค์ประกอบของสองพ็อปเหล่านี้มารวมกันได้แบบ ทำให้พื้นที่มันฉ่ำอะนะครับ มันฉ่ำผลไม้อะเพื่อนๆ ถ้ามีหญ้าเนี่ยผมว่ากำลังดีหรือว่าไอ้ใบเมื่อกี้อาจจะเข้ากว่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเอาหญ้ามาใส่ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ แถวแถว นี้ด้วยก็ได้มั้งสักหนึ่งจุด เนี่ยไอ้พ็อปนี้ได้นะครับพ็อปนี้ได้ พ็อปนี้ได้นะครับพ็อปสวน ร้านขายดอกไม้ได้นะครับได้เลย เยี่ยมเนาะ ต่อไป นะครับ องค์ประกอบของร้านแยมเนาะแล้วก็บ้านคุกกี้นะครับที่เอามาใช้เนี่ย สีคือเข้ากันดีงามมากเอาพื้น cinnamon มาเบรกนะครับเอาบิสกิตมาเล่นด้วยเพื่อเพิ่มความเป็นโซน คือบิสกิตเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เป็น key หลักของเมืองไม่ใช่ใช้เป็นธีมหลักของเมืองแต่เขาเอามาใช้เพื่อกำหนดว่าบริเวณนี้คือโซนที่มันเป็นโซนของมันนะหนึ่งเลยคือมันดูว่าเป็นโซนของมันนะสองคือมันทำให้ เชื่อมความกลมกลืนเข้ากับตัวลักษณะของบิสกิตของตัว ไม่ใช่บิสกิตดิลักษณะของสีของขนมปังนะครับที่ อยู่ในตัว ร้านแยมแดงแล้วก็ตัวสกินมาคุกกี้ เนาะอีกทั้งตัว พื้นเนี่ยนะครับ มันเข้ากับตัวพื้นบิสกิตที่เขาเอามาใช้ด้วยเขาก็เลยเลือกเอามาใช้พอเอามาใช้ปุ๊บความเป็นโซนมันก็เลยชัดนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีตัวบ้านโนมเนี่ยอยู่แบบนี้ได้ไหมอยู่ได้นะถ้าไม่ได้เจตนาจะสร้างเล่าเรื่องให้บ้านโนมอ่ะใช้บ้านโนมเป็นพ็อปจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ โซนนี้น่าสนใจมากคุณณัฐวุฒิอวยเวอร์อวยนานอวยแรงนะครับ สำหรับจุดนี้อีกอย่างคือ ศูนย์วิจัยโนมอ่ะ นี่เพิ่งขยายนะ เพิ่งขยาย เพิ่งรู้ว่ามันคือการตีความศูนย์วิจัยโนมในอีกหนึ่งรูปแบบ มันคือการตีความศูนย์วิจัยโนมในอีกหนึ่งนัยยะ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นประกบศูนย์วิจัยโนมแต่เล่นประกบกับแลนด์มาร์ค ตัว เค้กแดงนะครับแล้วก็เอาบรรยากาศของโนมความเป็นศูนย์วิจัยโนมมาเชื่อมเข้าหากัน ฉ่ำ นะครับโซนนี้ ต่อไปโซนนี้เนาะ นะครับ เพื่อนๆเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนความรู้สึกได้แบบทำให้คนดูแบบรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนโทนได้แบบจัดได้ดีมากนะพอตรงนี้มีแดงๆน้ำตาลเนาะตรงนี้โทนเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาล นะครับ น้ำตาลคือน้ำตาลเลยนะครับสังเกตไหมว่า ลองกรีดนะเอาจริง เพื่อนๆดูองค์ประกอบของบ้านไม้ ดูองค์ประกอบของบ้านไม้เพื่อนๆลองกรีดนะ ขอกรีดได้ไหมครับเนี่ย ทำไมทำบรรยากาศได้แบบแห้งแล้งดูแบบ เป็น เขต เขาเรียกอะไรนะ เขตอนุรักษ์ที่โดน เจ้าหน้าที่ ลักลอบตัดไม้นะครับ ใช้คำนี้ถูกไหมนะครับ คือทำบรรยากาศได้แบบ พื้นระเบียงชินนามอนจริงๆถ้าเล่นกับบิสกิตก็สวย ถ้าเกิดโซนเนี้ยมันไปอยู่ในบิสกิตก็สวย นะครับโซนเนี้ยมันจะมี feel ที่เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งแบบจริงจังอะ องค์ประกอบเนี่ย ทำออกมาได้ดีงามมาก นะครับ เยี่ยม ผมบอกเลยองค์ประกอบนี้เลิศมาก